ช่เลยฉันเหงามากเลยอ่ะสเต็ปโค้ชฉันเหงามากเลยอะปกติแบบถ้าไม่ไปเสดจะไม่เหงาแต่รอบนี้ไปเสดคนเดียวเหงามากเพราะคนปกติจะเป็นโอ้ดใช่มันจะมีโอ้มีอะไรสลับๆแบบโอเคครับเซตตรงนี้เป็นมาตาเดอีนะคะมาเกอรอันนั้นเป็นอัสัมว่าไปแล้วนี่อ่ะอันนี้สิงคโปร์เตอันนี้ไม่เบต่อหนออยโอเค ่สองาส่แบล้ว่งลยนะคะตาเป็นตาต้นลิวสวยปะดูนะปอจะตอบาสวยแต่ไมเหมาะหน้าต้นลิวสวยปะสูเจ็ปะพี่โอร่าจริงพี่เห็นพี่โอลาพี่เอลาปอลเสวยสุดไม่เป็นไรคาะเซลเล่นได้ไ็น์เซลเล่นกันได้ ไม่เลยชมกันนี่เราโอเคเมาสีเมาสีเมาสีมาพี่เงินแล้วกันมาอคเมาพี่นิวได้เลยค่ะีเร่ค่แีนี้ยังไม่เจอเลยไม่เจไม่เน้วก็ี่คร มีช่องไม่ลูกเข้ามาทด้านเลยใช่ไหมไม่บังเนาะไม่บักเชียบคน่ารักเชียในรัสเซียรับประชุมเพลิงอยู่ครับรอค่ะประชุมเพลิงเหรอไลฟ์่ค่ะไลฟ่ไหมไล่ไปประชุมเพลิงอยู่ครับโอเคไหมเรารอรอบ้างประชุมเพลิงเสร็จแล้วเสร็จแล้วประชุมมาเนี่ย ควมรับบรชกล้วกพนจะรับผียอบนพี่นิจะรับอก่อนันอนแล้วมันไม่เห็นได้ไหมได้ไหมเริ่มได้เลยนะคะได้ไหมได้ไหมได้ค่ะได้แล้วนาะไ้พี่นี่ข้างหลังพยายามยื่นหน้าเข้ามาหาน้องๆเออเออเออจะหมายถึง่งซ้อนแบบหลหล่ออย่างนี้ได้

ถ้าคนทัไทยแนะนำตัวกันเองกันสวัสดีครับเราจัแสดงจากโฟยวายูนะครับทอรัตนนาาแต่ต้นเรื่องจนแฟนมิก็ยังพูดไม่จบก็ยังพูดอกอย่างโอ้ทีนี้หนึ่งสองสามสวัสดีครับเราตัแสดงจากโฟยวายัูไม่เกี่ยงกันแลนะนกตัวทีละคนก่อนายการทุนัไทยกัน่อย สวัสดีครับมากกีครับสวัสดีครับบารครับสวัสดีครับเอิร์ธครับปอนพลวิทยครับสวัสดีครับต้นหลิวครับสวัสดีครับบิวเวอร์ครับโอตะครับครับสวัสดีครับเงินครับเอนีนไงบ้างการทางของวอลยูโปรเจกต์เป็นไงบ้างไปจนมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างต้องถามด๊อปเลยใช่ไหมนี่แหลสองยูคนก็เลยก๊อปก็ไม่ใช่ยลองลอ ก็สนุกมากครับเหมือกันี่ออกกองกันแบบว่าทุกคนอบอุ่นมากแล้วก็พี่นิวก็กำกับดีเนี่ยพี่นิวก็ชวิตสุดพี่นิวก็จะไม่มีเรื่องนี้ตอนี่เราเดินทาหา50อ็แล้วแล้วอีก5 0คือพาร์ทสอบเป็นหว่ะไม่ได้ไม่ได้ความความสำเร็จของพาร์ทแรกยกความรู้สึกเราเป็นไงบ้างนะสหรับคุณเอาพาร์ทหนึงแกพาร์ทหพหนึพาร์ทหนึ ต้องขอบคุณกระแสะตอบรับจากคนแฟนเป็นอย่างดีนะครับผมที่วันนี้ได้เจอกันก็ดีใจมากๆก,ก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับโชว์นี้นะครับผมที่พวกเราตั้งใจทำให้กับทุกคนครับเจ้ามยูเจ้า ดีใจครับดีใจดีใจมากแบบว่าเดินกันมาไกลแล้วก็แบบล่าสุดเพิ่งเห็นรูปเปรียบเทียบตอนเวิร์กช็อปแล้วก็แบบวันล่าสุดแบบเฮ้ยเราทําได้แล้วอะไรเงีรู้สึกว่าสักเสมากมากดีใจมากแล้วก็จริงจริงจรจริงจะิงจรองจริงจริ่จริงจรูงจริงริงจริงจริงจริริ้จริงริงจรริงจรจรงแ งจริแต่ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทําอะไรแบบนี้เป็นสิ่งใหม่ๆและการสําหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็ได้ทํากับทุกๆคนที่ผ่านอะไรมาหลายอย่างเยอะแยะมากมายมากๆครับก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันตัวเองจริงพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กครับครับก็เออ่ถามอะไรฮะความรู้สึกความรู้สึกก็จริงคือ เออพีดีแบ็กดีมากดีเกินความคาดหมายเยอะมากๆๆๆเลยครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยครับที่นีสื่อทุกคนด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับทั้งสิบคนแล้วก็สนับสนุนบาบิซาบีมาโดยตลอดนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับอย่างที่บอกครับตลอแฟนมีครั้งนี้นะก็มาเกิดขึ้นจากแฟนๆทุกคนด้วยที่สนับสนุนมาตลอดมันเลยเกิดแารมีขึ้นมานะครับผมยังไงก็ enjoy show ครับผมได้ครับก็หลินเหรอก็หลิน ก็อย่างที่ทุกคนบอกก็คือดีใจตั้งแต่วันแรกที่แบบเวิร์กช็อปใช่ไหมแล้วแบบมีรวมพลอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้มันโอ้โหมันคนเยอะมากดีใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สปอร์ตพวกเราทุกคนเลยครับครับครับก็มาไกลกันมากจริงๆนะผมจากตอนแรกที่คนรู้จักเราอาจจะกลุ่มหนึ่งครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆเป็นแบบครอบครัวเฟเวอร์ที่ใหญ่มากครับแล้วก็ หรับโชว์นี้คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทําอะไรแบบนี้ครับผม,มแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ทำกับเพื่อนๆพทุกคนด้วยก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์วถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่เราจะตั้งใจทําเต็มที่นะครับ <พา S 1> ผมพาผมก็ รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นคิดว่า<ม>ทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันแหละครับ<ม>ว่ามันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นจริงๆครับแบบการเดินทางวันนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วครับแล้วทุกครั้งที่จะได้มีโปรเจกต์หรือจะได้เจอพี่แฟนคลับหรือได้ทําอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับทุกคนเลยแล้วก็เพื่อนๆที่ทีมงานทุกคนเลยครับพี่เงินครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเราก็พวกเราก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่จริงๆ จนวันนี้ก็เกิดเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมาก็ก็ยังดีใจอีกที่ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตเราด้วยกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนแบบนี้ไปนานๆนะครับแฟนมีสแฟนมีสแฟนมีคิสแฟนมิสครับครั้งหน้าเป็นคอนเสิร์ตครับเราจะปอยถึงครั้งหน้าเลยเิ้งไว้ครั้งหนึไว้ไม่คมทิ้งบอมไว้ตลก แต่กู้ของเราก็กำลังมาให้ัาเป็นพาสสองใช่ไหมคุณผู้ของเราใช่ครับเป็นพาสสองครับเป็นไงฮะการที่จะต้องเดี๋ยวขอพาสสองเขียนมาแล้วครับความหนักหาอะไรของพาสแรกก็ทำไว้เออจริงๆก็ ก็ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าแบบพาร์ทหนึ่งเขาทำไว้ดีมากครับผมแต่ว่าพาร์ทหนึ่งก็มีผมด้วยมันเดในหนัดเาในนัดตรงนี้ผมมาในนัดนี้เอกรอได้ตอนรู้ว่าแบบมันจะมันจะเกิดพาร์ทสองขึ้นมาตอนนี้ก็โอเคครับก็จะทำเต็มที่ครับรีเวิร์กก็จะหลิวแหละขอแล้วก็พาร์ทสองมันก็ดีใช่ไหมครับผมเรียนฮเอาความขอความเต็มตัวอะไรขนาดไหนพอพลาดได้ก็แบบก็ตั้งใจมากๆครับเพราะว่าก็แบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นซีรีส์ดีๆใช่ครับแล้วก็อะไรอ่ะเรียอะไรอ่ะซีรีส์ดีๆแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ่าิวเบครับตื่นเต้นไงตื่นเ้นเลยวับก็ถ้าความพร้อมสุก็คือผมรู้สึกว่าเราเราพร้อมแบบเตยมตัวตั้งแต่ทัชแรกแล้วผมริดาทสองก็รู้สึกว่า ก็ยังไม่ง่ายนะแต่ก็คือเพื่อไอเดีอ่ะก็ต้องเป็นการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับผมซึ่งตอนนี้ก็โอเคพลัดเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเอ่อมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็รอติดตามแล้วกันพักสองเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอนเพราะว่ามีพวกผมอยู่นะครับก็คือพาร์ทสองจะมีทั้งแกงนี้หมดเลยทั้งผู้สมพครผ่านโหมดที่เพิ่งเปิดมาคือส้ายจริง ไพเตอร์ในโซเซียลสองเนี่ยไอ้พาร์ทสองเนี่ยเป็นไพเตอร์ที่แบบว่าค่อยๆดิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าไพเตอร์กับเดิ่หนักเนี่ยมาตั้งแต่พารแรกแล้วใช่ครับพอไปเป็นพาร์ทสองเนี่ยมันก็จะทําให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นตอรี่อะไรที่มากขึ้นก็เดี๋ยวไว้ดูในไพร์ทสองนะครับแต่วันนี้ได้ดูวหรักปะวันขอดูก่อนได้ไหมไม่ได้ว่าเราขอดูก่อนจริง อีกส่วนนี้ก็จะมีสเปเชียลของจูพันนนท์คือใช่ใช่ครับสเปเชียลจะเป็นยังไงครับก็ตอนนี้สเปเชียลของจูันนนท์นะครับก็พีมีคนส่งซิกมาบอกว่าบทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพออ่านบทอะไรก็เรียบร้อยฮะถ่ายคิดว่าเร็วเร็วนี้คิดว่าเร็วเรนี้เราคิดว่าเรื่องมันจะขยายไปยังไงครับอเดี๋ยวบัสตอบเองครับเอาเป็นว่าผมคิดว่าดีมากๆเพราะว่า เห็นว่าเขียนมานานมากๆเหมือนกันคิดว่าจะออกมาดีแล้วถูกใจทุกคนแน่นอนเพราะว่าเห็นแก้แล้วแก่อีกคือแบบเอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนยังไงก็รอฝากฝากโจฮยนน์นอสเปเชียลครับฝากด้วยครับครับกดดันไหมัมอาจจะมีความคาดหวังของคนที่แบบเป็นแฟนโจฮันน์นอสที่เดียกว่าทำได้ดีมากพอพัาดเป้นขยายเนี่ยคือสำหรับโจฮันน์นอสสำหรับนอสก็รู้สึกว่ามันรีแลกซ์ในการที่เราแบบเล่นตัวละครนี้ไปแล้วครับ ก็ม like ีคนบอกว่าคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเราสนุกไปกับตัวละครมากๆครับเลยไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันมากตอนนี้แต่ว่ารู้สึกกดดันกับบทมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยมี่ครับมี่ครับอยู่บนพาดหวังของแฟนๆด้วยนะของพวกผมด้วยไม่ใช่แคนไม่ใแฟนไม่ใช่แค่แฟนใช่ครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่นะครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับจะพยายามชีเสิร์ฟให้ได้นะ อาพูดเาพูดถึงงานของวันนี้กันหน่อยแฟนม้สสำหรับรีวิวนะครับเมื่อวันก่อนที่สยามโดนผีหัุยสยามน้อนเหมือนกันนะแตกกันนะเออร้านพลาแตกเป็นไงความรู้สึกเราตอนนั้นที่เห็นคุณมารวมให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนั้นดีใจมากๆดีใจใจมากๆที่มีคนรักเรามากขึ้นถึงขนาดนี้เลยเอาที่ต่อเดินมาคือแบบแทบจะร้องไห้เลยแ่ลต่าเลยแทบจะ พอยังหลองได้๋ยวเดคอัพมันหลุดผงหลอกทุกคนว่าไงบ้างอ่ะทุกคนว่าไงบ้างก็เกินความคาดหมายแล้วก็เกินคําว่าดีใจไปเยอะอยากจะขอบคุณมากกว่าที่มันมีภาพนี้ในในในชีวิตครั้งหนึ่งเนาะเราก็อยากจะขอบคุณไม่ไม่มีคาอื่นนอกจากคําว่าขอบคุณเลยครับสำหรับวันนี้่ะละจะยังไงนะเขาก็เพันมาให้กำลังใจเราแน่นพอเหมือนกัน ช่วันนี้บับตรก็เต็มเกือบหมดนะครับรมีเปิดพิเศษด้วยคือมีเปิดเปิดเยปิดโซนพิเศษโซนพิเศษด้วยมีเปิด Live ไลฟ์สตรีมด้วยใช่ไหมครับ ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้คนมาเยอะมากๆคนดูเยอะมากๆเลยก็ขอบคุณแฟานทุกท่านด้วยนะครับผมที่ที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับแล้วก็โชว์วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนเต็มที่แน่นอนนะฮะอาจจะไม่ไม่เราไม่มีสปอยเนะเราไม่ได้สปอยมไเราไม่ได้มีสปอยนะครับก็เต็มที่ทุกคนแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันได้เลยไม่ไม่สปอยแต่มีความพิเศษยังไงมัพิเศษยังไงเออมันพิเศษแน่นด้วยความที่แบบว่ามันนะรับด้วยความที่มันแบบ หลากหลายสไตล์เนาะคนนู้นชอบแบบนี้ก็จะได้เห็นแบบนั้นเลยหลากหลายสไตล์มากๆครับจะเป็นโชว์ที่ีมันต้องมีความน่าดึงูดี่อยที่จะเอ่ยท่จะเไม่โชว์โชว์ที่ผมว่ามันมันต้องเป็นโชว์ที่ทำให้ทุกคนแบบต้องตาตื่นนะครับผมเชื่อว่าผมก็น่าจะตาตึงกับโชว์นี้ผมว่าแลก็ไม่ใช่เรื่ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอนครับพี่เอ๋พี่เอ๋ชีเสริมไหมครับ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟคือต่บงมันนะเป็นเสิร์ฟมากเสักพอยเสิร์ฟเบาๆค่ะวันนี้เรามาทดสอบน่าจะพี่เอ็นนี่เบานะเบาค่ะวันนี้เบามากรอดูเลยรอดูต้องรอดูเสิร์ฟเบาๆถึงขั้นไปย้อมผมมาเลยแก่เลยไม่ได้แกเลยเก็บด่วนเก็บชี ทำาเทาปเาไไปเาไเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงล่ะครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็มีการซ้อมเวิร์กช็อปหลายๆครั้ง <c oughs> ที่ผ่านมาไม่อยากสปอยเยอะเพราะว่าอยากให้เห็นบนเวทีจริงๆมากกว่าแต่ว่าทุกคนใส่สุดแน่นอนครับ <c oughs> อยากให้อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ฝากติดตามทุกคนได้อีกรอบหนึ่งต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวจริงของพวกเรา10คนดูดีกว่าในจอแน่นอนจบได้ไงวะเนี่ยาจบลงได้วะ บอลจบบอลเริ่มติดบอลเริ่มเหมือนกันแล้วนะเหมือนเงินเลยอ่ะจริงเหมือนเงินไล่สปอยก็ได้แต่คู่ใครคือแทบสุดหนึ่งหนึ่งแทบคนละงทางแทบแบบถ้าแทบพลัทางแทบอย่างนั้นพี่แอ๊ดต้องหันคือบางที่ยาวบางพี่อีกบางที่ยาวนิดนึงเอแทบออกท่าเต้นท่าเดียวอ่ะก็ก็สปอยแล้วอ่ะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้มันพอสิบคนอ่ะสิบทิศสิบทางเลยนะไปหรือว่าเต้น นี่คนละลายรู้ได้ไงอะลายใครลายมันตัวใครตัวมันไมกใชอยูรไม่ใช่คนสิเพราะคนละที่คอยตามแต่เมื่อเริ่มเต้นอย่างเงี้ยเราฝากความหวังไว้ที่ใครแบบมากใช่ไหมว่าพี่เงินครับฝากไว้ที่พี่เงินนแน่นอนดูเงินได้เลยเอ็นแดนค่ะฝากไว้ที่พี่เงินเอ็นแดนเหรอคะเอ็นแดนเอ็นแดน ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ตอนนี้มันเงินจะบอกเอ้ยกล้ามเนื้อผมจำแล้วบาดได้หมดทุกเต็พได้ก็ได้อยู่ครับกนาเรต้องบอกว่าอะไรระวังเมาเอวนะครับเนี่ยน้องก๊อฟเอวดีมากครับจริงจริปักมันปักเลยหมายถึงแปลว่ากระดูกกันกระดูกรังแต่พาร์ทร้องนี่ที่บัส ต้องนี่ยืนยืนหลักได้ไหมโอ้ยไม่ยืนหลักหรอกครับทุกคนร้องได้หมดเลยที่ที่ผมดูมาคือทุกคนร้องดีทุกคนอยากให้ติดตามโชว์ของคนนะครับทุกคนร้องได้หมดเลยพอมาร้อทุกทุกคนทั้งคนทั้งคนอะจะเงียบไปอันห่คนละสไตล์กันครับมีหลากหลายสไตล์หลากหลายซาวนี่นี่ฟังแน่นอนวันวันนี้จะมีเพลงเพลงไหนที่เราได้จะได้ ฟังได้ยินกันแน่แน่แน่นอนแรงดึงดูดแรงดึงดูดแรงดึงดูดือนิรันด์หรือนิรันด์แรงดูดรออีกอะพี่มาอีกแล้วเพราะว่ามีแค่นี้แน่นอนแรงดึงดูดเวอร์ชั้นนี้จะเป็นยังไงฮะเป็นแบบีรอดูได้ไหมฮะ้ไหมะให้รอดูให้รอดูได้ไหมจะมีอุปกรณเพิเศษไหมเออใฉากคาดคู่อะไรเงี้ยหุ่ยเงี้ย จะมีข้นมาคือยังไงนะครับยูนิเซปเชียลเช่นยังไงครับเช่นยังไงบ้างเออมาคอนเลันนี้ันนีอันนอเนี้ันนีอเดี๋ยวร้องรอชมรอดูดีง่ายดูน่าสนใจน้หล่อเป็น้ำสวยเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพวกพี่ที่ทำมันลืมเพ่าหลุดแล้วพาหลุดแล้ว ริงวันน no yes. <sk no <right> well ี้เราจะได้เจอกันแหลงนะวามสุขมวลวามสุขทั้งหมดครับต้องขอบคุณฝากขอบคุณแฟนที่คอยสปอร์ตพวกเราดีกว่าจบไทยแล้วก็เหมือนที่บอกครับผมอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆเพราะว่าไม่มีคําอื่นที่เหมาะสมนอกจากคํานี้เลยขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้เราได้พบกันเราได้รักกันเราได้มาเจอกันแล้ววันนี้เราก็ได้เจอกันนะครับขอ้มีความสุขกับวันนี้มากๆนะครับคอยไวอยู่ขออยู่คอยไว้เย้ ออะพี่อ่ะพี่อ่ะพี่เอิร์ธถายสตรีมมิ่งเหรอสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่ม <sen festivals> ีเวลามาอะไรเงี้ยดูในสตรีมมิ่งได้โอเคครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือนี่กำลังดูสื่อนี้อยู่ก็สตรีมมิ่งนะครับ1,000บาทใช่ไหมจ้าหนึ่งพับาทซื้อทันซื้อได้ยังมีเวลาเพื่อแบบอุมยเปลี่ยนใจดูไม่ดูซื้อก่อนเงินค่อยหาทีหลังได้ครับ่ะถามวันนี้ใครรองไห้ก่อนเออใช่จ้าเออร์คือลืมถามจะเสียน้ำตาขึ้นมาทีใครจะร้องก่อน คิดว่าวันนี้อยากให้คี่ให้อยู่แล้วคือตัวผมน่าจะทุกงานนะครับแต่ว่าร้องนำค่ะเป็นร้องนำร้องนำต้องแหงค์แต่จะลองดูคอนเสิร์ตนี้ผมไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเศร้าอยากให้มันสนุกพีฟิล์มูดกลับบ้านผมจะพยายามนะครับทุกคนแล้ะอย่าตัดภาพไปปึ้งรอเลยแล้วพี่แม็กซ์จะร้องเหมือนทรรดาไหมไม่มีไม่มีจะพยายาม ล้วเกิดบัรสเริ่มอ่ะ็คไปกันหมดราดูปอนเราดูปอนมาเออเขาบอกอะไรนะเขื่ออนเงินแม็กกี้คะเฮยินแม็กีกเง้ทยืนคเรือล่มมัสิยังไม่ขึ้นเลยกล้ามล่มเลยโอเคขอบคุณมากคับ